สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาไล่หนูนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งนี้เลยค่ะ ก็มียาจุดกันยุงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาจัดการไล่หนู หนูเขาวิ่งไล่ตามเครื่องซักผ้า ไปกัดสายไฟของเรานะคะ เสียหายหมดเลยค่ะ แล้วก็วิ่งตามรอบบ้านตามใต้ตู้กับข้าว ตามใต้เตาแก๊สมั่ง ในบ้านเราค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาจัดการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่น เราก็ตำตำถั่วก่อนนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ เรามาตำเลย ตำถั่วให้ละเอียดเลยนะคะ ไล่ให้อยู่แบบถาวรเลยนะคะ ไม่ต้องเขามาอีก ค่ะละเอียดแล้วค่ะ แล้วเราก็ นำมาตักใส่นี้เลย แล้วเราก็มาตำ ยากันยุงนะคะ แล้วก็เอาถุง รองก้นก่อนนะคะ เราใช้ยากันยุงไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณ คืบหนึ่งหักเอาเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็หักใส่เลย แล้วเราก็ตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ หนูจะได้ไม่ได้มากวนใจเราอีกนะคะ กลางค่ำกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน วิ่งอยู่ตามเพดาน ละเอียดแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะแม่ปานก็ได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลกับยากันยุงนะคะแล้วก็เอา ถั่วลิสงที่เราตำไว้ใส่ข้างหน้านะคะผ่ามะเขือเทศครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะผ่ามะเขือเทศไว้นะคะ แล้วเราก็เอาไปวางไว้เลยค่ะ วางไว้ใต้ที่เราต้องการนะคะ เราควรทำช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปวางกันเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ ตามเครื่องซักผ้านะคะเราต้องเอามาวางไว้ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเขามากัดสายไฟนะคะสายไฟเคยขาดแล้วครั้งหนึ่งได้เอาไปให้ช่างเขาทำให้ใหม่นะคะ ข้างนี้เหมือนกันค่ะตามรอบนี้ ตามรอบเครื่องซักผ้านะคะ เดี๋ยวเราเอามาวางกันเลยค่ะ อ่าแล้วก็ตามใต้ตู้กับข้าวนะคะเราเอามาวางไว้เลยนะคะ เขาจะไม่ได้วิ่งตามครัวของเรานะคะ นี่แหละค่ะ เอามาวางไว้เลยนะคะ ใต้เตาแก๊สเหมือนกันนะคะเอามาวางไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเอามาวางเลยค่ะ ค่ะเราก็หยิบวางเลยนะคะ วางตามใต้ เครื่องซักผ้านี้เห็นไหมคะ เอาวางไว้เลยค่ะ วางไว้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ด้วยนะคะ ขาใต้ใต้ตู้กับข้าวเลยค่ะ เอาวางไว้เลย เอาวางไว้ตู้กับข้าวเลยนะคะ วางใกล้ๆขาเขานะ วางไว้เลย แล้วก็ใต้เตาแก๊สด้วยนะคะ วางใกล้ๆเลย และตรงนี้ด้วยใต้โต๊ะกับข้าวนะคะ อย่าให้เข้ามาอีกนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ผักบุ้งด้วยนะคะสวัสดี